ผมขอติดรถไปด้วยได้ไหม
พี่ชายจะไปไหนผมจะไปตีนะ
ตีดิตีดิเรามันต้องตีอยู่แล้ว
เรามันลูกผู้ชายพันเดือดใช่ปะ
ฮะ
เนี่ยเนี่ยเอาข้างหน้า
นอกเซฟปะน่ะ
เอาดิเนี่ยมารอผมเนี่ยฮ่าจะเอ๋เด็กๆ
กับกูบ้า
เอาดิเอาดิ
มาดิมาดิ
รอบสอง
ทีมในโรงพยาบาลได้เหรอขโมยรถในโรงพยาบาลได้เหรอ ป้าเอาป่ะเอาป่ะ
คือใส่หมวกคือเหมือนเท่
ไอเทคนิค
อ้าวไม่ต้องเสือกนะนอนเงียบๆไป
ไม่ได้
เงาว่าเงาว่า
รวมละ
คนเก่งเขาไม่นอนแบบนี้หรอกคนเก่ง
มึงก็นอนอยู่กูมึงก็พูด
โอเค
มอไซค์กูก็หาย ไม่ใช่มอไซค์กูหรอก
ตัวด้วยครับ
ย้ำมันดิไอเทคนิคอะห้ามให้มันรวม
กลับไปย้ำดิไป
วิ่งเลยกูอุ้ม
อุ้มต้องอุ้มพอต้องอุ้ม มันต้องแบ่ง คนมานอนโรงพยาบาลมันจะมีคนเพิ่งกลับไปอ่ะไอตัวที่
เอาให้มันแบบไปไปมาๆอย่างเงี้ยอย่าให้มันรวมกันได้
เนี้ยผมไม่ปิดโกโปร
ป้าไม่อยู่นะ ล็อกรถไม่ได้เอ้ยล็อกได้นี่หว่าก็ล็อกเลย ไหวป่ะ
เอาดิ
ทำให้กูย้ำย้ำ
มาดิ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 ลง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 
ย้ำต่อล็อกรถด้วย
ไอ้
ล็อกแล้ว
รอตัดให้หน่อยนะถ้ามีคนใช้สนับ
เออเออเออกูเล่นสนับให้
เฮ้ยชื่นเว้ย
จ้าจ๋า
จ้าจ๋าเข้าให้
ตัด
ไม่หลังไม่หลังผมเองผม
ล่วงพี่เอาไปพี่เอาไปพี่เอาไป ล่วงไปสองแล้ว
เหี้ยกูโดนขี้
ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ขี้ไงมา
โอ้โหโดนขี้ไม้เบส
สวยเปลี่ยนสนับแป๊บนึงเหลือตัวเดียวเหลือตัวท้ายเหลือตัวท้ายเหลือตัวท้ายคนเดียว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 
โอ้จบแล้ว
พ่อ
ไอ้ดาไอ้ดามึงมึงกดจะได้คอมมึงอ่ะแล้วคอมมึงจะแรงขึ้น
กดปุ่ม power ปุ่ม power อะ
เออ power อ่ะ
ปิดหูเลยปิดหูเลย
กดแล้วจะมีพลังอ่ะ แบบชื่อปุ่ม power กดแล้วมีพลังอ่ะ
เออ
ใครวะเนี่ย
เข้าไปเข้าไป
ไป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 
เฮ้ยอย่าลืม
ถอดเสื้อเอ้ยมันมี
ไอ้ดาไม่ได้หัวม่วงเนี่ยไอ้เหี้ย
คนนึงมีของ
รีบขึ้นรีบขึ้นบนรีบขึ้นบน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น
ขึ้นให้ขึ้นให้
ขึ้นขึ้นหลายฝั่งขึ้นหลายฝั่ง
ไอ้เหี้ยตก
ไปไปป๊อปปี้ไปสู้มันหน่อย
มันสนับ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 
ไอ้เหี้ยนีโอคิดไงเอาไอ้เหี้ยดาเป็นพ่อ
สวย
ใส่เสื้อไปดิ ใส่เสื้อไปดิ
ปล่อยเลยปล่อยพี่ปี้เลย
ไม่ดุดหรอไอ้สัตว์มาดิ
ไอ้เหี้ยไม้ไม้
เสียงเสียงสนับอยู่ข้างหลังอะเสียงสนับ
บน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 จากบน
โดนผมไปสามหมัดอ่ะ อีกตัวหนึ่งไปไหนวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเย็ดเท่ สวยไป
ผมดูราดเราข้างหน้าให้
ขอเยอะกว่านี้ได้เปล่าเทคนิค
มาเพิ่มมาเพิ่มตัวนึง
ขอเยอะกว่านี้นะ
หัวม่วงข้างหลังข้างหลัง
ฉันดับเหรอ
ผมผมสนับ
ลบ
ไปเล่นหมัดเปล่า
มีข้างหลังอีกตัวหนึ่งข้างหลังอีกตัวหนึ่งข้างหลังอีกตัวหนึ่งรางรถไฟรางรถไฟรางรถไฟถอดเสื้อต่อหน้ากูตีได้นะไอสัตว์
เอาไม่ต้องไปตีหรอกเสียงถ้ามีโกโปรก็ตีเลย
เฮ้ยเฮียแม่งมาเต็มเลยใครวะน่ะเพื่อนเหรอ
สัตว์ล่วงไปสองแล้วข้างหลัง
สามพัดสามพัดสามพัดมา
กูเผาให้ด้วย
ไปดิไปดิมันมาไม่เยอะมันมาไม่เยอะ
ป่าดิดูป่าดิดูป่าดิอ่าอ่าโลโล
แม่งบอกไอ้เหี้ยกูปลูกกัญชาอยู่ไอ้สัตว์กูเผาให้ด้วย
แทงดิแทงดิ
โอ้ยอย่าต่อย
ขึ้นไปเติมอยู่ขึ้นไปเติมอยู่ผมปาดไปสองแล้วข้างล่างอ่ะ
มึงล็อกรถไหมมึงไม่ล็อกรถมึงโดนกูนะ
นี่ไปเอามันรอเพื่อนเฮ้ยดูวิ่งโทษ
เล่นไม่อยากเข้าอ่ะเดี๋ยวโดนขี่
ปล่อย
ว่าแล้วกูโดนแล้ว
ยังไม่ทันขาดคำเลยบัก
เห็นว่าข้างหน้า
เห็นถอดชุดหมดเลย
เรารู้สึกว่าเราถามชื่อเธอใช่ไหมเราก็เราแนะนำ
ให้ไปส่งกันนะครับ
ได้ครับได้มาเดี๋ยวเราอุ้มเธอนะ
เอ้ย
ส่งเขาดีก็ได้
เองไม่เป็นไร
เออเธอกลัวอะไร
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมลงไปอุ้มให้ครับ
กลัวดิ
ไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวผมอุ้มเอง
อะไร
ไปโรงเรียนไหนครับเนี่ยจะไปส่ง
ไปไปพาวรถ
โอเคครับ
ขึ้นเลยครับ
อ่าอ่าแล้วไม่ขึ้นเหรอครับ
อยากเดินเหรอครับแบบว่าหรือว่าจะสวีทกันสองคนผมไม่ยุ่งก็ได้นะ
แป๊บนึงเน็ตเน็ตไม่ดีเราก็โรงเรียนเดียวกับพี่ชายพี่ชายก็ใจเย็นดีวะ
เรื่องนี้เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง
ไม่มันอาจจะเป็นเรื่องของคนสองคนหรือเปล่า
ผมไม่ได้สวีทกันผมเพิ่งรู้จักกันเอง
อ๋องั้นแสดงว่าผมก็เอาได้ใช่ไหม
งั้นแสดงว่าผมก็จีบได้ใช่ไหม
ไม่ได้
จีบจีบได้ใช่ไหม
ไม่ได้แล้ว
คุณผู้หญิงจีบได้เปล่า
ไม่ได้ครับออกไปอะไร
ไปเจอกันครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับไปตอนไหนดี
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตแล้วเนี่ยพี่ใช่ใช่นั่นแหละโยเกิร์ตกับ
โยเกิร์ต
มันชื่อปลาอะไรนะ
ปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อน
มาร์กไอ้นี่เนี่ยในนี้สารพัดช่าง
พี่จะไปจริงเหรอ
ไปแบ๊แบบแทงแล้วขึ้นรถอะ
ประตูฝั่งพี่นะ
ได้ได้
ลงไม่ได้นะ
เข้าได้แค่นี้เข้าได้แค่นี้ไปต่อไม่ได้แล้ว ยิงเข้าไม่ได้
ไม่ได้เข้ามาตีเข้าเข้ามาเข้ามาแบบมาบีบแต่อะเฮียกดเก็บรถที่หายนะ
เหี้ยรถรถหายเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้รถผมรถผมเก็บไม่ได้ ยิงจอดเลยจอดจอดเฉยๆจอดเฉยๆจอดเฉย
มันต้องเรียนเปล่าไม่หรอกมั้ง
เนี่ยเนี่ยถ้ามันข้ามเส้นแดงออกมานี่เอาเลย
เออ
สวัสดีครับ
ไม่
พี่ชายพูดได้ไหมอ่ะเพิ่งเข้ามาเรียนนะครับ
พูดเลยนะผมไม่ได้ยินเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดเลยนะมามาใกล้ๆหน่อยผมไม่ได้ยินเลย
เพิ่งเข้าเรียนมาครับ
ใช่ครับ
อ๋อวันแรกครับ
อ่าวันสามแล้วครับ
อ๋ออ้าวแล้วบอกแล้วบอกเพิ่งเข้าโรงเรียน
ก็เข้าเข้าออกออกครับผมไม่ค่อยได้เรียนอ่ะ
มันชิดไปมันชิดไปมันชิดไป
ชอบโดดครับ
อ๋อโอเคครับ แล้วโดดไปไหน
ชิดไป
อันนี้คืออันนี้คือโดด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 ไปกินท่อมเหรอครับ
ไอ้สวิต
อันนี้โดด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 ไปกินท่อมเหรอครับ
รู้ละรู้ละ
ใช่ไหม
เองก็พูดเกิน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยใจเย็นแค่คนลงมาคุยด้วยกัน
เออก็ลงมาคุยกันไม่ลงมาอ้าว
มีอะไรคุยกันได้พี่
ไอ้เอ็งวิ่งหนีเข้าโรงเรียนตามได้นะ
นี่เหี้ย
สมิธไปไปไป
โอ้โหขี้ไอ้เหี้ย
ไอ้ป๊อปปี้ป๊อปปี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเราเข้าโรงเรียนมันอย่าไปที่มันอย่าไปที่มัน
ไม่ไม่มันมาตีผมมาตีผม story ต่อเนื่อง
story ต่อเนื่องใช่คนนั้นหนีเข้าโรงเรียน
กดกดอุ้มกดอุ้ม
นี่ครับคนนี้ครับ คนนู้นครับใส่ชุดชุดช็อปเข้าไปมาต่อยน้องผมแล้ววิ่งเข้าโรงเรียนครับตอนที่คุยอยู่ข้างโรงเรียนนู่นน่ะนอนอยู่ข้างล่างน่ะ ถามแล้วเทคโนไม่หาตีเลยเหรอครับเข้าโรงเรียนอย่างเดียวเลย
ที่ถามในไหนอะ
ด้วย ไม่มีหมอใช่ไหม
มีห้าคน
หมอว่านอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่โรงเรียนเดียวกันไม่ใช่เอาใช่ดิผมขอติดรถไปด้วยได้ไหม
พี่ชายจะไปไหนผมจะไปตีนะ
ตีดิตีดิเรามันต้องตีอยู่แล้ว
เรามันลูกผู้ชายพันเดือดใช่ปะ
ฮะ
เนี่ยเนี่ยเอาข้างหน้าเลยไหม
เอาดิเดี๋ยวมารอผมเนี่ยฮ่าจะเอ๋เด็ก
ๆกับกูบ้างดิเอาดิมาดิมาดิ
ๆรอบสองสวยกูดิมึงสวยกูดิมึงสวยกู
ไปปีเล่นเลยเล่นไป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 
เฮ้ยกูโดนมุมยับเลย
ผู้หญิงผู้หญิงอ่อน
เอาเพื่อนที
เอ้าของผู้หญิงไม่เอาผู้หญิง
ขอผู้หญิง
ตบผู้หญิงโดนตบ
ขอผู้หญิงขอผู้หญิงแล้วทำร้ายง่ายสุด
ปัดลวกนั่นแหละยืนหัว
ร่วงหมดแล้ว
ได้แค่นี้เหรอ
ไปไปเอาเพื่อนไปหาหมอ
กระจอกโดนโดนเพื่อนกูฟันตายหมดนะครับกระจอก
เฮ้ยเสียงเหมือนอาเชอร์เลย
ใช่เหรอ
เออ
คนไหน
ไม่รู้
อาเชอร์ปะฮัลโหลใช่อาเชอร์ปะ
ไอ้สมิธ
ฮัลโหลใช่อาเชอร์ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โรงเรียนบัฟอะคนที่บัฟอะโรงเรียนเรา
ไอ้หัวขาวอะ
ขึ้นรถบอกมา วิ่งไปยังได้รถกันละ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงตรงที่จอดรถด้าน
ไม่รู้เลยเขาคือใครเนี่ย
ไอ้ที่มันยกมือเอาเลย
ลงคนหนึ่งลงคนหนึ่งลงคนเดียวพอ
เยี่ยมมาเลยอ่ะไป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 
วิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งขึ้น
นี่ออนเท่าไหร่เนี่ย
อะไรนะ
นี่ออนเท่าไหร่เนี่ย
นีออนนีออนหกแสนสี่ครับ
อ๋อจะไปไหนแล้วครับ
เดี๋ยวผมไปนอนโรงพยาบาลก่อนนะ
แต่โอ โอซีสนามเขาขายเท่าไหร่อ่ะ
โอซีเขาไม่ขายแล้วนี่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อมันเอากลับมาขายไง
น่าจะพัน
หกร้อยเจ็ดร้อยประมาณนี้
ไม่เกินพันอะ
ไม่เกินพันอ่ะ
คนเนี้ย
แล้วปากฉลามพี่ชาย
ปากฉลามพันกว่า ตีอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วมันจะลงไหมเนี่ย
ถ้าสมมติแอดมินจะเทเขาเทกันยังไงวะ
โรงเรียนโรงเรียนเรา
แอดมินดึงของเหรอ
ไม่ไม่เอาเอารถไปเก็บเอารถไปเก็บ
ใครจะเล่น
ไว้เจอกันนะเพื่อน
บ๊ายบาย
Surprise, motherfucker.
อ้าววิ่งดีวิ่งดี อ้าวคว้าของเหรอคว้าของเหรอ
อุ้ยเฮียแม่งมีปากฉลามแป๊บนึง
นอนไปดี
ล่วงยังอ่ะ
ล่วงแล้ว
ซ้ำที
เอ้าเฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยกูโดนล่วงกูวิ่งเลย
เออ
ฮัลโหล ไว้เจอกันนะครับ
ครับพี่ชาย
เดี๋ยวผมจะรอซื้อปากฉลามต่อนะ ขอให้ขายออกไปไว้นะครับ
ดูผิดเดี๋ยวถามเลย
ผมนึกว่านี่ไงนึกว่าโรงเรียนผมไง
ฮัลโหลดูดูดูผิดเหรอนะ
ใช่ดูผิดอ่ะ
เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
ดูแล้วดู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 โอเคเอาไว้เจอกันครับ
ครับผม
หารถกลับเองนะครับ
เฮียโคตรเฮีย เฮ้ยแต่แม่งได้เลือดเราเยอะนะ